หวัดดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดสุดสบายผมมาอีกแล้ว อย่างที่เคยบอกเพื่อนๆไปนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ tokyo marui glock ยี่สิบหก นะครับที่ผมแต่งไปนะครับ แล้วก็บอกว่าปิดโปรเจกต์ไปแล้วนะครับ แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าอยากจะเปลี่ยนก็คือสปริงไกด์รอดนะครับ เพราะว่าตัวนี้ยังเป็นสปริงไกด์รอดเดิมนะครับ ซึ่งมันก็ค่าความแข็งก็จะเป็นแบบเดิมนะครับ ทีนี้เนี่ยผมอยากจะเปลี่ยนให้มันแข็งขึ้นเพื่อจะได้แบบ balance กับไอ้สไลด์โลหะตัวนี้นะครับ แล้วก็การใช้แก๊สแรงนะครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้กัน นอกจากชุดสปริงไกด์รอดแล้วนะครับ ก็ยังจะมียางปากแม็กอีกหนึ่งตัวที่ผมจะเปลี่ยนนะครับ เพื่อให้มันเพิ่มประสิทธิภาพการจ่ายแก๊สเพิ่มขึ้น ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยนะครับ ของที่จะมาเปลี่ยนก็อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนี้แล้วนะครับ ก็เป็นสองชิ้นนี้นะครับ ก็คือ Recoil Hammer Spring นะครับ ตัวนี้เป็นงานของ Guarder นะครับสำหรับ Marui เค เจ จี ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ ผมถามทางร้านแล้วนะครับ เขาบอกว่าจะแข็งขึ้นเพื่อให้ balance กับสไลด์โลหะนั่นเองนะครับ ตัวทั้งสองตัวนี้ผมได้จากลูกกี้นะครับ สปริงที่เขาให้มานะครับ เป็นชุดเซตแบบนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ มีสปริงไกด์รอดสองชิ้นนะครับ ตามแบบของ จี ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็สปริงแฮมเมอร์อีกหนึ่งชิ้นนะครับผมก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับ ครั้งนี้เพราะว่าจะได้ balance กันเลยนะครับนี่ แล้วก็อีก ชิ้นหนึ่งก็คือนี่เป็นยางปากแม็กสีม่วงของ nineball laylax นะครับ จะทำให้ทำงานประสิทธิภาพดีขึ้นอย่างที่เขาบอกใน คู่มือฉลากนะครับ นี่ถ้าเกิดเพื่อนอยากดูวิธีเปลี่ยนก็เอานี่ออกมาแล้วก็ง้างอย่างเงี้ย คู่มือก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่ดีเลยนะครับ โอเคถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ แยกเอาไกด์รอดออกมาแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนสปริงไกด์รอดก่อนนะครับ วิธีการเปลี่ยนสปริงไกด์รอดก็คืออถอดตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นไกด์รอดแต่งของ Guarder เช่นเดียวกันนะครับ เป็น steel นะครับ ก็คือจะหมุนตรงนี้ออกนะครับ นี่ นี่ผมลองหมุนดูแล้วนะ ขนาดนี้หยอดน้ำยากันคลายไปแล้วนะครับ แต่พอเราเล่นไปยิงไปสักพักครับ มันก็คลายนะครับเนี่ย <laughs> หมุนออกเลยนะครับ อ่าออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่อันนี้ผมเมื่อกี้ผมถอดมาดูแล้วนะครับ แล้วผมทำความสะอาดแล้วนะครับ แล้วใส่ให้เพื่อนดูอีกรอบนะครับ เอานี้ออกมาแค่นี้นะครับ นี่ อ่า แล้วเราก็ใส่ของใหม่เข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันแข็งขึ้นนะครับ ใส่นี่ไปปึ้ง ใส่ตัวนี้นะครับ นี่ ฟึบ อ่า อย่างนี้แล้วก็เอาตัวนี้ใส่อย่างนี้นะครับ นี่ ฟึบ แล้วก็เอาอันนี้ใส่คืนนะครับ อย่าลืมหยอดน้ำยากันคายก่อนใส่นะครับเพราะว่ายิงๆไปมันจะคลายนะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับ ใส่เรียบร้อยก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ แต่มันจะแข็งขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมลองอทดสอบเบื้องต้นให้ดูก่อนนะครับ นี่เราก็ใส่วิธีวิธีใส่ก็คือนี่จะใส่ง่ายคือกดไอ้ตรงข้างบูทตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ เอาสอดไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่อย่างนี้มันจะใส่ง่ายครับ โอเค ก็ได้เป็นแบบนี้ครับ ฉีดซิลิโคนสักหน่อยนะครับ ก่อนที่จะทดสอบนะครับ อ่าตึงขึ้นนะครับ ตึงมือขึ้นนะ อ่าตึงมือขึ้นนะครับ ใช้น่าจะดีขึ้นเดี๋ยวลองลองดูก่อนนะครับนี่ ผมกดไว้นะ อ๋อโอเคแรงขึ้นนะครับ ตึงมือขึ้นแล้วก็อ่าวิ่งเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาเปลี่ยน อ่านี่ สปริงแฮมเมอร์นะครับ วิธีเปลี่ยนสปริงแฮมเมอร์นะครับ เราต้องถอดอ่าชุดห้องยิงออกมานะครับ วิธีถอดก็คือเหนี่ยวไกก่อนนะครับ ให้ แฮมเมอร์คืนก่อนนะครับ แล้วก็ มีน็อตสี่แฉกหนึ่งตัวนะครับ สลักตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ ตอกออก ไขออก แล้วก็ ค่อยๆยกขึ้นมาระวังตัวนี้จะกระเด็นนะครับ มีสปริงนะ แล้วก็เหนี่ยวไกไปข้างหลังนะครับ มันจะสามารถยกขึ้นมาได้สูงแล้วก็ถอดออกได้นะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ วิธีเปลี่ยนก็คือนี่นะครับ สลักตัวนี้นะครับ นี่ดันออกนะครับ ดันออกทางนี้ครับ ค่อยๆดันนะครับ แล้วก็หาเหล็กส่งแบบนี้ครับ สอดเข้าไปก่อนนะ มันจะได้ไม่กระเด็นนะครับ เพื่อเอาสลักนี้ออกก่อนนะ พอเราดัน อันนี้ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยๆอันนี้ออกมานะครับจำให้ดีนะครับ ถ้าเกิดไม่แน่ใจถ่ายรูปไว้ก็ได้นะครับ มันจะวางอยู่ในท่านี้นะครับ นี่ นี่อย่างนี้นะครับ นี่ ปึ๊บ แล้วก็เอานี้ออกมานะครับ แล้วก็ค่อยยกตัวนี้ออกมานะครับ ตัวแฮมเมอร์นะ นี่ยกออกมานะครับ ช้าๆนะครับ เพื่อจะได้ไม่ลืมแล้วก็รู้ว่ามันวางยังไงนะครับ นี่ ออกมาอย่างนี้นะครับ นี่วางไว้ก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้มันจะมีสปริงใช่ไหมครับ เอาเนี้ยสอด สอดเข้าไปก่อนเพื่อล็อกไว้ก่อนมันจะได้ไม่หลุดออกมานะครับ นี่ เนี่ยสอดไว้อย่างนี้ครับไอ้ตัวนี้เพราะเราไม่ได้ถอดมันเราจะได้ไม่ต้องออกมานะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมครับ แล้วอันใหม่มันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะสั้นกว่า แต่มันจะแข็งกว่านั่นเองนะครับ นี่ เราวางเหมือนกันนะครับ ก็คือง่ายๆเห็นไหมมันจะมีสั้นกับยาว เอาสั้นไว้ข้างบนนะครับ เอายาวไว้ข้างล่างนะครับ นี่ จะได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่คืนเข้าไปนะครับ นี่ จับตัวแทงวาล์วไว้นะครับ เพราะว่าเราต้องเอาไอ้ร่องตรงเนี้ยสอดเข้าไปตรงตัวแทงวาล์วนะ มันจะมีสปริงนะครับ ค่อยๆวางนะครับแล้วก็ให้ไอ้ ไอ้กระเดื่องอันล่างอ่ะมาขัดกับ ตัวล่างนะครับ แล้วก็เอานี้สอดตรงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยสอดตัวนี้กลับมานั่นเองนะครับ อ่าให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็สอดอันนี้ย้อนกลับมานะครับตรงนี้มันจะแข็งมันจะใส่ยากค่อยๆทำนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ยากนะครับไอ้ตัวพวกนี้นะ เวลาใส่ก็ดูดีๆนะครับ ก็ทำงานได้ปกตินะครับ ล็อกโป๊ะนี่แล้วก็ ทำงานได้ปกติทีนี้เราก็ประกอบคืนนะครับเวลาประกอบก็คือนี่ อย่าลืมเอาตัวนี้ใส่ไปก่อนนะครับ ปึ้งนี่ ตัวตัดวาล์วครับแล้วก็สปริงนะครับ แล้วก็ ใส่ในเฟรม เหมือนตอนที่ถอดนะครับ แล้วก็ฉีดซิลิโคนให้เรียบร้อยนะครับ ประกอบเข้าเฟรมเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมแหละครับ แล้วก็ตรวจเช็คแน่นหนาฉีดซิลิโคนนะครับ นี่ตรวจสอบการทำงานนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ โอเค ประกอบเข้าตัวสไลด์แล้วลองอทดสอบดูนะครับ อันนี้ผมฉีด ซิลิโคนข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะตีแก๊สแรงขึ้นนะครับ หรือว่าจะยังไงเดี๋ยวลองดูนะครับนี่ กดนี้ไว้นะครับ โอ้โหรู้สึกเลยว่าแรงขึ้นนะครับรู้สึกว่าคือคือพอ แฮมเมอร์มันตีได้แรงขึ้นนะครับ มันก็จะตีได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยขึ้นมากขึ้น แก๊สก็จะออกเยอะขึ้น พอแก๊สออกเยอะขึ้น มันก็จะไปบริหารกลไกได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็สปริงไกรอดแข็งขึ้น มันก็จะทำให้คืนไวขึ้น recoil หนักขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวปืนก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ ยางปากแม็กนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพอีกหน่อยนึง อถอดยางปากเปลี่ยนยางปากแม็กก็ง่ายมากนะครับ ก็คือนี่นะครับ มีสลักหนึ่งตัวนะครับ หาเหล็กส่งเล็กๆอย่างนี้ครับ ตีออกทางเล็กอะฮะเอาตอกออกทางที่มันเล็กนะครับ ตอกออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่อย่างนี้นะ แล้วก็ ดึง ปากแม็กออกมานะครับค่อยๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนของใหม่ใส่เข้าไปเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรแล้วก็นี้ออกมานะครับนี่ แล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปนะครับ ฉีดซิลิโคนหน่อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ประกอบเข้ากับนี่นะครับ แล้วก็ตอกสลักเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้เองนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นไงนะครับ นี่ กดไปนะครับ อ่าน่าจะเก็บอ่าแก๊สเต็มเม็ดเต็มหน่วยขึ้นนะครับ แต่ผมว่า recoil เท่าเมื่อกี้ครับ ไม่ได้แรงขึ้นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ อ่าโอเคครับ ใช้ได้ recoil แรงแรงอ่าแรงปกติเท่าเดิม แต่ น่าจะเก็บแก๊สเต็มเม็ดเต็มหน่วยขึ้นดีขึ้นนั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำกันนะครับ ปิดโปรเจกต์จริงๆแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็อันนี้น่าจะสุดท้ายสำหรับเจ้าตัว Tokyo marui Glock ยี่สิบหก เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เล็กน้อยหวังว่าจะมีประโยชน์เพื่อนๆบ้างนะครับ ผิดพลาดไปได้ต้องภายนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ